ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่西双版纳 อยู่ที่西双版纳 จิงหง ที่เมืองจิงหง นี่ เห็นไหม อันนี้แม่น้ำอะไรรู้ไหม อันนี้ก็คือที่แม่น้ำโขง แม่น้ำโขง แล้วก็แม่น้ำโขงเป็น <coughs> อยู่ที่จีน เขาเรียกว่า澜沧江 澜沧江 นะ เรารู้นะ แม่น้ำโขงมาจากที่จีนนะ มันแม่น้ำโขงมาจากจีน แล้วก็เข้าประเทศเรา เข้าประเทศไทย แล้วก็พม่า แล้วก็กัมพูชา แล้วก็จากเวียดนาม จากเวียดนามเข้าทะเล ทั้งหมด เมื่อกี้อ่านหนังสือว่าคือแม่น้ำโขงมันความยาวทั้งหมด 4,880 กิโลเมตร จากที่จีนมา เห็นว่าสองฝั่งเป็นอะไร อันนี้มันเป็นร้านอาหาร ร้านอาหาร แล้วก็ฝั่งนู้นที่เรือชมวิว แล้วก็ฝั่งนู้น แล้วก็อันนี้เป็นที่บ้าน นี่เป็นสะพาน西双版纳 สะพาน西双版纳 เพิ่งมา อันนี้แหละที่จักรยานของผม ปั่นจักรยานมา เหนื่อยนะ <laughs> ให้ดูความจริงหน่อย คือแม่น้ำโขงเป็นยังไง เป็นอยู่ที่จีนมันเป็นยังไง เป็นแบบไหน <laughs> รู้นะ โอเค แล้วก็西双版纳 西双版纳เขาเรียกว่าในเมืองกัน เมืองที่สุด เหมือนกับประเทศไทยมันเมืองที่สุดเลย ที่西双版纳เป็นที่จีน เข้าใจที่ผมพูดไหม <laughs> โอเค โอเค แค่นี้ก่อนนะ ปั่นจักรยานต่อเลย บ๊ายบาย